สวัสดียามแลงครับ อากาศเย็นสบายครับ สวนกล้วย จะมาร้องเพลงฟังครับ เพลงเก่าๆ พิษรักพิษณุโลก พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพำ หนาวไอน้ำจากเหนือไหลบ่า แอบปงศพผักตบชวา เสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากวังน้ำยม สวรรค์คงสาป บาปคงช้ำ เพราะกรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตี 4 ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนชา เจ้าไม่มาช้ำเหลือจะขม น้ำตาข้าหลั่งลมวังน้ำยม หนาวฝนหนาวลมใต้ร่มทองกวา ชะเง้อเก้อชะเง้อคอย ชะม้อยมา โอ้ละนะ คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรากลับไปให้เขานินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อที พุทธชินราช ช่วยดลใจเป็นใยสวาท ส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญใจ หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกา ให้เขารู้ว่าแก้วตาหลอกลวง